แหล่งข่าวจากบริษัท ไนท์แฟรงค์ ชาร์เตอร์ ประเทศไทย จำกัด เปิดเผยว่าบริษัทได้รับการแต่งตั้งจากบริษัทนครชัยแอร์ จำกัด ผู้ประกอบธุรกิจเดินรถให้บริการผู้โดยสารในหลายเส้นทางครอบคลุมพื้นที่กรุงเทพมหานคร ภาคกลาง ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออก ให้จัดจำหน่ายกลุ่มทรัพย์สิน ประเภทที่ดินและอาคารสิ่งปลูกสร้าง พร้อมผู้เช่าทางกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัด จำนวน สิบหก รายการ คิดเป็นมูลค่ารวมกว่า สี่พันสามร้อยหกสิบเก้าจุดเจ็ด ล้านบาท ซึ่งปัจจุบันยังใช้ประโยชน์เป็นสำนักงานและจุดบริการขึ้นลงรถโดยสาร โดยแหล่งข่าวได้กล่าวว่าสำหรับ สิบหก รายการนั้น ประกอบด้วยถนนวิภาวดีรังสิตประกอบด้วยถนนวิภาวดีรังสิต เนื้อที่กว่า สิบหก ไร่ เป็นอาคารสำนักงาน บ้านพักพนักงาน โกดัง อาคารซ่อมบำรุง โรงอาหาร อาคารล้างรถเป็นต้น ราคาขาย สองพันหกร้อย ล้านบาท หรือ สี่แสน บาทต่อตารางวา ส่วนถนนกำแพงเพชรสอง เนื้อที่กว่า สาม ไร่ ราคา สี่ร้อยหกสิบ ล้านบาท ตำบลเนินพระ อำเภอเมืองจังหวัดระยอง กว่า สิบ ไร่ ราคา หกร้อยสี่สิบ ล้านบาท ตำบลหมากแข้ง อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี เนื้อที่กว่า สี่ ไร่ ราคา หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ล้านบาท ตำบลเมืองใต้ อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ เนื้อที่กว่า สอง ไร่ ราคา เก้าสิบแปด ล้านบาท ตำบลเมืองเก่า อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น เนื้อที่กว่า แปด ไร่ ราคา หนึ่งร้อยห้า ล้านบาท ตำบลหนองปลือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี เนื้อที่กว่า หนึ่ง ไร่ ราคา เจ็ดสิบสอง ล้านบาท ตำบลเวียงพังคำ อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย เนื้อที่กว่า สี่ ไร่ ราคา หนึ่งร้อยหนึ่ง ล้านบาท ตำบลดู่ใต้ อำเภอเมืองจังหวัดน่าน เนื้อที่กว่า หนึ่ง ไร่ ราคา สามสิบหกจุดห้า ล้านบาท ตำบลท่าอิฐ อำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ เนื้อที่กว่า สอง ไร่ ราคา สิบสี่จุดสอง ล้านบาท ตำบลในเมือง อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ เนื้อที่กว่า สาม ไร่ ราคา สามสิบห้าจุดสอง ล้านบาท ตำบลแม่ท้อ อำเภอเมืองจังหวัดตาก เนื้อที่กว่า หนึ่ง ไร่ ราคา สิบห้าจุดหก ล้านบาท ตำบลสันทราย อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย เนื้อที่กว่า หนึ่ง ไร่ ราคา ยี่สิบหกจุดหก ล้านบาท ตำบลป่าสัก อำเภอเมืองจังหวัดลำพูน เนื้อที่กว่า หนึ่ง ไร่ ราคา สิบเจ็ด ล้านบาท ตำบลมุกดาหาร อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร เนื้อที่ สี่สิบจุดหนึ่ง ตารางวา ราคา หก ล้านบาท และตำบลสมอแข อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก เนื้อที่ สามสิบสองจุดหก ตารางวา ราคา ห้าจุดหก ล้านบาท โดยทรัพย์สินเหมาะสำหรับกลุ่มนักลงทุนที่สามารถซื้อทรัพย์ทั้งหมด หรือเลือกซื้อเฉพาะแปลงได้แล้ว รอรับค่าเช่าจากการทำสัญญา เพราะบางแปลงยังมีผู้เช่าเดิม ยังเหลือระยะเวลาเช่า หนึ่ง ปี สาม ปี และ สิบ ปี โดยนักลงทุนอาจถือครองทรัพย์สินสักระยะ แล้วนำออกขายต่อก็ได้ หรือจะเป็นกลุ่มนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ ที่สามารถถือครองทรัพย์สินดังกล่าวในช่วงระยะเวลาเช่า แล้วหลังจากนั้นก็นำที่ดินแต่ละแปลงมาพัฒนาเป็นโครงการต่อไป ซึ่งคุณสุดาวรรณ สุวัติพงศ์หัวหน้าคณะผู้บริหารสายงานบริหารบริษัทนครชัยแอร์จำกัด กล่าวว่าบริษัทประกาศขายที่ดินถนนวิภาวดีรังสิตเพื่อต้องการย้ายสำนักงานและขยายพื้นที่ โดยจะหาพื้นที่ใหม่ที่สะดวกมากขึ้นเท่านั้น ยังไม่ได้เลิกกิจการแต่อย่างใด และอย่างไรก็ตามหากขายไม่ได้ก็อยู่ที่เดิม ส่วนคุณสัญลักษณ์ ปันวัฒนาลิขิต กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทขนส่งจำกัดหรือบขส กล่าวว่าปัจจุบันการให้บริการรถโดยสารประจำทางทั้งบขสและผู้ประกอบการรถร่วมได้กลับมาวิ่งให้บริการแล้วประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และมีผู้โดยสารใช้บริการเพิ่มขึ้นจากช่วงโควิดอยู่ที่ สองหมื่น เที่ยวคนต่อวัน เป็น สี่หมื่น เที่ยวคนต่อวันโดยมีรายงานเพิ่มเติมว่าบริษัทนครชัยแอร์จำกัดได้เริ่มดำเนินกิจการเมื่อวันที่ สอง ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เริ่มให้บริการเดินรถในสองสาย คือกรุงเทพขอนแก่น และกรุงเทพอุบลราชธานี โดยเริ่มต้นจากรถโดยสารเพียง ยี่สิบ คัน และเป็นผู้ริเริ่มการให้บริการเกี่ยวกับรถโดยสารแบบรถนอนพิเศษ และบริการด้านการสำรองที่นั่งที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้เดินทาง ทั้งการจองผ่านระบบคอมพิวเตอร์ และเปิดให้จองตั๋วโดยสารล่วงหน้าถึง สามร้อยหกสิบห้า วัน ซึ่งสำหรับที่ดินจำนวน สิบหก ไร่ที่ถนนวิภาวดีรังสิตเป็นที่ทำการปัจจุบันของนครชัยแอร์ ซึ่งย้ายที่ทำการจากพื้นที่ซอยวิภาวดี สิบเก้า เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เพื่อรองรับการขยายกิจการของบริษัท และเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีของครอบครัวนครชัยแอร์ซึ่งสำหรับช่วงนี้นครชัยแอร์ได้ประกาศรับมือน้ำท่วมฝนตกหนัก เสริมกำลังเจ้าหน้าที่ศูนย์ควบคุมการเดินรถ ตรวจสอบความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยเฉพาะในเส้นทางที่มีน้ำท่วมสูง ส่งผู้โดยสารถึงที่หมายในทุกเส้นทาง โดยคุณเครือวรรณวงศ์รักมิตร ประธานบริษัทนครชัยแอร์จำกัด กล่าวว่าจากประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยา เรื่องฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทย ส่งผลให้เกิดฝนตกหนักต่อเนื่อง น้ำป่าไหลหลาก ถนนบางเส้นทางถูกตัดขาดและน้ำท่วมขังในหลายพื้นที่ ทำให้การเดินทางสัญจรของประชาชนเป็นไปด้วยความลำบากนั้น ในส่วนของรถโดยสารนครชัยแอร์ที่ให้บริการเดินรถไปยังภาคเหนือ ภาคอีสานและภาคตะวันออก ยังคงให้บริการได้ตามปกติ ทั้งนี้เส้นทางการเดินรถในเขตพื้นที่ที่นครชัยแอร์ให้บริการเส้นทางภาคตะวันออกที่มีน้ำป่าไหลหลาก บริษัทยังเดินรถทุกเส้นทาง รวมทั้งเที่ยวเวลาเดินรถปกติด้วย โดยบริษัทมีเจ้าหน้าที่ศูนย์ควบคุมการเดินรถคอยอำนวยความสะดวกตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แจ้งข่าวและความเคลื่อนไหวของสภาพจราจร หากเส้นทางที่ได้รับผลกระทบจะประสานกับกรมทางหลวง ตำรวจทางหลวง ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อใช้ทางเลี่ยงแทน ซึ่งอาจจะใช้เวลาในการเดินทางเพิ่มขึ้นเล็กน้อย เพื่อให้บริการประชาชนให้ได้รับบริการที่ดี และความสะดวกสบายสูงสุดด้วยรถที่มีมาตรฐานความปลอดภัยของบริษัท พร้อมปรับการให้บริการต่างๆให้ตรงกับสถานการณ์ และความต้องการของผู้ใช้บริการอย่างต่อเนื่อง โดยคุณเครือวันได้กล่าวว่าบริษัทมีมาตรการเสริมความปลอดภัยขับขี่ในเส้นทางที่มีน้ำท่วมสูง นอกจากจัดเจ้าหน้าที่ศูนย์ควบคุมการเดินรถคอยติดตามสถานการณ์ในทุกเส้นทางเพื่อประสานงานพนักงานขับรถให้ทราบสถานการณ์ล่วงหน้าโดยประเมินการขับขี่ที่ปลอดภัยแล้วพนักงานขับรถทุกคนยังได้ผ่านการฝึกฝนทักษะการขับรถในสถานการณ์น้ำท่วมด้วยการประเมินระดับน้ำที่รถสามารถวิ่งผ่านได้โดยต้องสูงไม่เกินขอบกระทะล้อด้านบนและลดความเร็วขับให้ชิดกึ่งกลางถนนเนื่องจากเป็นบริเวณที่ระดับน้ำต่ำที่สุดใช้เกียร์ต่ำขับให้ช้าเพื่อป้องกันน้ำทะลักเข้าห้องเครื่องและเว้นระยะห่างคันหน้ามากกว่าปกติเพราะรถคันหน้าอาจเครื่องดับหรือเกิดเหตุสุดวิสัยจะได้เบรกทันเนื่องจากเบรกจะมีประสิทธิภาพลดลงเมื่ออยู่ในน้ำและเมื่อขับพ้นพื้นที่น้ำท่วมแล้วให้แตะเบรกเบาๆเป็นระยะเพื่อเช็คเบรกให้แห้งเร็วยิ่งขึ้นและนอกจากนี้ตามที่รัฐบาลเปิดให้มีการลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสห้าเพื่อลดภาระค่าครองชีพให้กับประชาชนและกระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศนครชัยแอร์ก็ได้เข้าร่วมโครงการดังกล่าวตั้งแต่เฟสที่สามถึงเฟสที่ห้าและได้รับผลการตอบรับดีจากผู้ใช้บริการโดยโครงการคนละครึ่งเฟสสี่ที่ผ่านมามีผู้ใช้สิทธิ์ทุกโครงการรวมกว่า สามพัน สิทธิ์และมียอดใช้จ่ายรวม หนึ่งจุดสอง ล้านบาททั้งนี้เพื่อรองรับผู้ที่มีสิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟสห้านครชัยแอร์เปิดให้ใช้สิทธิ์ซื้อตั๋วนครชัยแอร์ได้ทุกเส้นทางทุกเที่ยวเวลาทุกประเภทรถโดยสารณจุดจำหน่ายตั๋วโดยสารนครชัยแอร์ทุกสาขาระหว่างเวลา หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกาตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และยังสามารถใช้ร่วมกับสิทธิสมาชิก เอ็น ซี เอ Gold Card รับส่วนลดเพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ และสะสมคะแนนได้อีกด้วยโดยโครงการคนละครึ่งเฟสห้าได้มอบวงเงินสำหรับผู้ลงทะเบียนคนละ แปดร้อย บาทตลอดโครงการสำหรับการใช้จ่าย สอง เดือนตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยายนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งผู้มีสิทธิ์ในโครงการสามารถใช้จ่ายต่อวันได้ไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทสำหรับลูกค้าที่ต้องการใช้สิทธิ์กรุณาแจ้งชื่อพนักงานก่อนทำรายการซื้อตั๋วแล้วทำรายการซื้อตั๋วตามเส้นทางและเที่ยวเวลาที่ต้องการจากนั้นให้ลูกค้าเข้าแอปพลิเคชันเป๋าตังกดเข้าหน้าหลักคนละครึ่งแล้วกดสแกน คิว อาร์ Code ที่ได้รับจากพนักงานเพื่อใช้สิทธิ์หลังจากสแกนแล้วหน้าจอจะแสดงยอดค่าโดยสารทั้งหมดให้ลูกค้าตรวจสอบข้อมูลและกดยืนยันการใช้สิทธิ์หลังกดใช้สิทธิ์แล้วระบบจะแสดงสลิปหลักฐานการใช้สิทธิ์ให้ลูกค้าแสดงต่อพนักงานที่ทำรายการกรณีลูกค้าเหลือเงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือกระเป๋าเงิน G-Wallet ไม่เพียงพอสามารถใช้เงินสดชำระส่วนต่างได้ทั้งนี้ตั๋วโดยสารทุกใบที่ทำรายการชำระเงินผ่านโครงการคนละครึ่งไม่สามารถขอคืนตั๋วหรือแลกเป็นเงินสดได้แต่ลูกค้าสามารถทำรายการเลื่อนตั๋วโดยสารแบบไม่ระบุวันเดินทางได้หนึ่งปีผ่านเว็บไซต์นครชัยแอร์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท นครชัยแอร์ ดอท คอม สแลช เอ็น ซี เอ Booking สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ ช่องข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องของเราไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์ ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ